กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เฉลิมชัย บุญยริพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา ประการแรกต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมาธิการนะครับ และก็ทุกท่านที่ได้ทำรายงานฉบับนี้มา ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์และก็สำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็จะทำให้ทางปปช.ได้มีโอกาสรับทราบข้อมูลตลอดจนข้อเสนอแนะอันจะเป็นประโยชน์ในการไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงการทำงานให้เกิดประโยชน์กับสาธารณะต่อไป ผมมีข้อเสนอหรือมีความเห็น สี่ ประการด้วยกันนะครับ ที่จะฝากไปยังทางปปช.ผ่านคณะกรรมการรายงานฉบับนี้ครับ ประการแรก อยากให้ปปช.แสดงเห็นอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนของสมดุลหรือดุลยภาพ ระหว่างการดำเนินงานอย่างเต็มที่ที่จะลงโทษผู้กระทำผิดอย่างจริงจังรวดเร็ว ให้สมดุลกับการป้องกันหรือปกป้อง ให้ผู้ที่ถูกร้องเรียนโดยการกลั่นแกล้ง ว่าประพฤติมิชอบไปสู่ปปช.ขณะนี้เท่าที่ทราบการทำงานในมิติที่หนึ่งคือความพยายามที่จะหาตัวผู้กระทำผิดแล้วลงโทษเนี่ยก็ถือว่ามีน้ำหนักพยายามทำมากทีเดียว แม้จะยังทำได้ไม่ดีนักก็เกิดจากเหตุผลของการที่ไม่สามารถกลั่นกรอง หรือสร้างมาตรการป้องกัน ไม่ให้คนที่จะกลั่นแกล้งกันเอง ยื่นเรื่องมาที่ปปช.ยิ่งปปช.ไม่สามารถที่จะกลั่นกรองเรื่องกลั่นแกล้งได้มากเท่าไหร่ เรื่องที่จะถาโถมเข้าสู่ปปช.ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเป็นทวีคูณ เพราะทุกเรื่องที่ร้องไปปรากฏว่าทำให้เกิดความรกรุงรัง เกิดความยากลำบากกับหน่วยงานต้นสังกัด และก็ผู้ที่ถูกกล่าวหา แล้วก็จะไปกินเวลาและทรัพยากรของปปช.ซึ่งมีจำกัด แทนที่จะได้ดำเนินการอย่างเต็มที่เต็มความรู้ความสามารถในการหาผู้กระทำผิดมาลงโทษ ซึ่งเป็นที่คาดหวังของสาธารณะ กลับต้องแบ่งเวลาเป็นจำนวนมาก ไปเสียเวลากับการตรวจสอบเรื่องที่ไม่จริง ถ้าปปช.สามารถส่งสัญญาณต่อสาธารณะได้ว่าปปช.ตรวจสอบได้เสมอ ว่าการกลั่นแกล้งร้องเรียนผู้บริสุทธิ์สู่กระบวนการปปช.นั้นไม่เคยเกิดขึ้นหรอก สามารถกลั่นกรองผู้บริสุทธิ์ได้ การกลั่นแกล้งร้องมาที่ปปช.ก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การลดลงนี้มีผลอย่างมากนะครับ จะทำให้ทรัพยากรของปปช.พุ่งเป้าไปสู่ผู้ที่ทุจริตประพฤติมิชอบจริง แล้วก็จะได้ถูกลงโทษในเวลาอันรวดเร็ว เป็นที่พอใจของสาธารณะ นี่เป็นข้อคิดเห็นประการที่หนึ่ง ผมเรียนว่าตรงนี้ปปช.เองก็พยายามจะทำแต่ผมไม่เห็น พลังอย่างเป็นรูปธรรมว่า กลั่นกรองการกลั่นแกล้งสำเร็จได้อย่างไร มีมาตรการเป็นรูปธรรมอย่างไรที่ว่าจะกลั่นกรอง แล้วก็ผู้ที่กลั่นแกล้งไม่ได้รับผลกระทบทางลบจากการกลั่นแกล้งเลย ก็เลิกแล้วกันไปเฉยๆนะครับ จะขอชื่อของผู้กลั่นแกล้งมาฟ้องกลับก็ยุ่งยากมาก ไม่สามารถจะเปิดเผยได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในประการที่สองนะครับ ปปช.ก็ได้ดำเนินการอยู่บ้างบางส่วน แต่น่าจะดำเนินการให้มากยิ่งขึ้น ในการประสานกับหน่วยงานที่มักจะถูกรับเรื่องร้องเรียนเรื่องเดียวกัน จากผู้ที่เจตนาไม่ดี คือถ้าผู้ที่เจตนาดีเนี่ยเขาก็จะร้องตรงไปที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่ตรง เช่นถ้าเป็นนักการเมืองหรือผู้บริหารระดับสูง สงสัยว่าทุจริตประพฤติมิชอบก็ร้องมาที่ปปช.แต่ถ้าเป็นกรณีกลั่นแกล้งเราจะพบอยู่เนืองๆ ว่าเขาต้องการให้เกิดความเสียหายกับคนที่เขากลั่นแกล้ง เขาก็จะร้องทั้งปปช.ทั้งปปท.ททหาร ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นข้าราชการระดับสูง ก็ร้องให้ลกลุงลังไว้ แล้วก็ร้องไปที่สตง.ด้วย ร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน หลายครั้งร้องไปถึงคณะกรรมการสิทธิ์ ตรงนี้แหละครับ อยากจะเรียนว่าทั้ง สี่ห้า หน่วยงานนี้น่าจะมีระบบอัตโนมัติทันที ในการตรวจสอบชื่อผู้ร้อง และเรื่องที่ร้อง ว่าถ้าเป็นเรื่องเดียวกัน ทั้งห้าหน่วยงานนี้ไม่ควรทำหนังสือแยกย้ายกันไปถึงหน่วยงานของรัฐต้นสังกัด ไม่ใช่ตัวผู้ถูกร้องนะครับ ไปขอข้อมูลเบื้องต้น จากหน่วยงาน ปรากฏว่าหน่วยงานนั้นก็เลยมีภาระ ต้องส่งเอกสารต้องส่งนิติกรมาชี้แจงห้าครั้ง ในเรื่องเดียวกัน เป็นการสูญเสียทรัพยากรและเสียเวลาของหน่วยงานของรัฐด้วยกันเอง แล้วไม่ใช่ตัวผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะครับ เป็นหน่วยงานของรัฐที่เป็นต้นสังกัดของผู้ถูกกล่าวหา เพราะการร้องนั้นเป็นเรื่องลับ เขาก็จะถามมาที่ตัวต้นสังกัดก่อน ในอดีตเนี่ยเคยมีบางครั้งที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน เคยทำอยู่ระยะหนึ่ง ที่หารือ กับหน่วยงาน สี่ห้า แห่งที่ว่า แล้วก็สร้างระบบ แต่ตอนหลังก็เห็นจางหายไป ครั้งนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ทำให้เรื่องที่หน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมใดๆเนี่ย ลดภาระลงได้ห้าเท่า แทนที่จะต้องส่งนิติกรต้องทำสำเนาเอกสารเป็นร้อยๆหน้า ส่งทุกหน่วยงานเลย แล้วก็พบว่าเป็นเรื่องเดียวกัน อันนี้ถ้าเกิดทางปปช.จะได้กรุณาสร้างระบบออกแบบแพลตฟอร์ม ทำให้รู้ทันทีในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งปปท.สตง.ผู้ตรวจการแผ่นดิน กรรมการสิทธิ์ ก็จะเป็นประโยชน์กับรัฐนะครับ นี่เป็นข้อที่สอง ในประการที่สาม ทางปปท.เองเนี่ยน่าจะต้อง ทำให้สังคมเห็นได้ว่า เรื่องที่ท่านพิจารณาในแต่ละปี เป็นเรื่องที่มีมูล คิดเป็นร้อยละเท่าใด เป็นเรื่องที่มีมูลแต่หลักฐานไม่พอไม่สามารถลงโทษเท่าใด และที่สำคัญ เรื่องที่ไม่มีมูลเลย สืบลงไปแล้วเสียเวลาเปล่าเสียเงินเปล่าเป็นเรื่องกลั่นแกล้งโดยแท้เนี่ยเท่าใด ดัชนีตัวนี้ปปช.ควรรายงานทุกปี ว่าท่านจะต้องมีเรื่องที่กลั่นแกล้งกันลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญทุกปี ถ้าเราไม่มีดัชนีตัวนี้ การกลั่นแกล้งกันก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ในประการสุดท้ายที่จะขออนุญาตเสนอความเห็นไว้ก็คือ ในอดีตมีบางช่วงนะครับที่ปปช.เนี่ย เมื่อหาข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ไม่ตั้งคณะกรรมการไต่สวน แต่ไม่ได้แจ้งหน่วยงานต้นสังกัดซึ่งไปขอข้อมูลไว้ หลายครั้งก็ไม่ได้แจ้งเจ้าตัว ในช่วงที่ผ่านมามีบางช่วงปปช.ก็มีนโยบายที่ผมเห็นว่าน่าจะดี ก็คือเมื่อมีเรื่องสรุปยุติเบื้องต้นว่าไม่มีมูล ไม่ตั้งคณะกรรมการไต่สวน ก็จะแจ้งไปที่หน่วยงานต้นสังกัดที่ท่านไปขอข้อมูลเขาไว้อะ เขาก็ทราบเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าหน่วยงานต้นสังกัดถามไปทางนี้ก็ตอบมาว่าไม่แจ้ง มีอยู่ช่วงหนึ่งแจ้งครับและเป็นประโยชน์ครับทำให้หน่วยงานทราบว่าเรื่องนี้จบแล้ว ไม่มีมูลทำให้เจ้าตัวซึ่งมาทราบทีหลัง ก็ได้รู้สักทีว่าเรื่องจบแล้วและไม่มีมูล ช่วงนั้นดีครับ มาระยะหลังสุดนี้รู้สึกจะกลับมาลักษณะเดิมถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับให้ทางปปช.ให้ข้อมูลทีหลังก็ได้ว่า ไม่แจ้งอีกแล้ว หมายความว่าถ้าเรื่องยุติแล้วไม่มีไม่มีมูลไม่ตั้งกรรมการไต่สวนก็จะไม่แจ้งให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบแล้วก็ไม่แจ้งให้เจ้าตัวทราบด้วย นะครับผมก็มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสี่ประการ จากที่ทางคณะกรรมการได้ศึกษามาอย่างดีแล้วผมก็เห็นด้วยทุกประการอันนี้ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับขอบพระคุณครับ